สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมชมุคุงอีกเช่นเคยกันนะฮะถ้าหากเราพูดถึงเกมแนว สี่ วี เอส หนึ่ง นะครับหลายคนเนี่ยคงจะนึกถึงไปเกมที่ต้องจุดประกายสไตล์นี้ครับอย่าง Dead by Daylight หรือที่แฟนๆชาวไทยนะครับเรียกย่อๆกันว่าดบดนอย่างแน่นอนครับและในวันนี้นะครับที่คลิปนี้เนี่ยถูกปล่อยออกไปนะฮะก็น่าจะเป็นวันที่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการของทั้งสองระบบนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึง Dead by Daylight Mobile นั่นเองฮะส่วนรีวิวจะเป็นอย่างไรก็มาดูกันเลยดีกว่าครับผม Dead by Daylight Mobile นะฮะต้องบอกว่ามันเป็นเกมที่ถูกพัฒนาครับโดยค่ายมือถือชื่อดังจากประเทศจีนอย่าง NetEase ครับซึ่งได้นะครับทำการซื้อลิขสิทธิ์โดยตรงครับมาจากทาง Behavior Interactive นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เกมก๊อปหรืออ้างอิงชื่ออะไรแต่อย่างใดครับลิขสิทธิ์แท้ครับแม้ว่าจะมาในรูปแบบโทรศัพท์มือถือนะครับแต่ตัวเกมเองเนี่ยก็ยังคงความเป็นต้นฉบับจากเวอร์ชัน พี ซี มาอย่างครบถ้วนครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกราฟิกต่างๆที่สามารถปรับให้สวยงามได้นะครับ detail เนี่ยจัดเต็มเลยไปถึงตัว gameplay ครับที่ยังคงความระทึกตื่นเต้นทั้งฝ่ายผู้รอดชีวิตนะฮะที่ต้องคอยเอาตัวรอดออกไปให้จงได้นะครับก็ปั่นไฟกันไปนะฮะและฆาตกรครับที่ต้องตามล่าแล้วก็จับเหล่าผู้รอดชีวิตเนี่ยนะครับมาแขวนให้ได้ทุกคนนะครับท่ามกลางบรรยากาศสุดหลอนครับทั้งเสียงและสภาพแวดล้อมเลยทีเดียวฮะตลอดจนเหล่าตัวละครครับที่มาจากเกมนะฮะหรือว่าภาพยนตร์สยองขวัญต่างๆที่ได้รับลิขสิทธิ์มานะครับอย่างถูกต้องนะฮะอย่างเช่น The Shape ที่มาจาก Halloween สังหาร The Ghostface ที่มาจาก Scream หรือว่า Bill นะครับที่มาจากเกม Left โฟร์ Dead เป็นต้นครับ และแน่นอนนะฮะว่าเมื่อมันมาในเวอร์ชั่นมือถือครับก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนั่นนู่นนี่ใส่ระบบใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับสายแฟชั่นเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยฮะโดยเฉพาะผู้เล่นฝั่งฆาตกรครับน่าจะกระเป๋าตังค์สั่นกันไม่น้อยครับเพราะว่าใน Dead by Daylight Mobile นี้นะครับจะมีชุดทั้งหมด สี่ ระดับนะฮะคือ Normal Silver Gold แล้วก็ Platinum ครับซึ่งตัวชุดนะฮะจะสามารถหาซื้อได้จากตัวร้านค้าเลยยกเว้นชุดระดับ Platinum อย่างเดียวครับที่ตอนนี้เนี่ยผู้เล่นครับจะหาได้จากการเปิดสมบัติ Entity นะครับหรือเรียกง่ายๆการสุ่มกาชานั่นแหละครับและเมื่อคุณได้ชุดระดับ Platinum ของฆาตกรมานะฮะ บอกเลยนะครับท่าโมริแบบใหม่ครับได้มาใช้งานพร้อมกับความสวยงามที่เพิ่มขึ้นด้วยครับโอ้โหเจ๋งจริงซึ่งตอนนี้นะฮะณตอนนี้ณแพทปัจจุบันที่เปิดให้เล่นตอนนี้ครับน่าจะมีแค่โอนินะครับหรือว่ายักษ์ญี่ปุ่นตัวเดียวอยู่นะฮะใครที่เมนตัวอื่นนะฮะก็อาจจะต้องรออัปเดตกันต่อไปครับ ในส่วนของร้านค้าเลือดเองนะครับก็จะเป็นการใช้แต้มแลกซื้อของพวกอุปกรณ์เสริมพลังและเครื่องเส้นครับแบบแยกฝั่งแทนฮะซึ่งก็จะสุ่มของออกมาตามตัวละครที่เรามีใช้ครับโดยผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกซื้อตามความต้องการได้เลยครับและเลเวลตัวละครนะฮะก็จะขึ้นอยู่กับการใช้งานแทนเมื่อ level up ครับก็จะเป็นการปลด perk ต่างๆโดยที่ผู้เล่นครับสามารถแชร์ perk เฉพาะของตัวละครได้ในเลเวล ยี่สิบ สามสิบ และ สี่สิบ ครับตามเงื่อนไขของ perk นั้นๆอีกด้วย ดังนั้นครับผู้เล่นเนี่ยอาจจะต้องเก็บเลเวลหลายตัวละครครับเพื่อปลดระบบแชร์ perk นะครับให้ไปสุ่มโผล่ที่ตัวละครอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับก็เป็น mechanic ของเกมที่แบบบังคับไกลๆครับให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นหลากหลายตัวละครนั่นเองครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Dead by Daylight Mobile ครับเปิดแล้วนะฮะถึงแม้ว่าจะถูกทำลงมาบนแพลตฟอร์มมือถือ แต่ขอบอกเลยนะครับว่าประสบการณ์ที่ได้รับนะฮะพูดตามตรงนะครับเทียบเคียงกับเวอร์ชั่น พี ซี ต้นฉบับได้เลยทีเดียวฮะแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับครับอาจจะต้องมีการปรับตัวในเรื่องของการควบคุมตัวเกมกันสักหน่อยครับแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนจากเมาส์และคีย์บอร์ดมาเป็นทัชสกรีนบนมือถือนะครับแต่ผู้เล่นนะฮะก็สามารถปรับแต่งการควบคุมต่างๆได้ในระดับหนึ่งนะครับเพื่อความถนัดนะฮะผมว่าเกมเมอร์มือถือหลายคนเนี่ยไม่น่ามีปัญหาตรงนี้นะครับในส่วนของการสื่อสารภายในเกมนั้นนะครับตัวเกมเนี่ยจะมีระบบแชทด้วยประโยคสื่อสารที่กำหนดไว้ให้ใช้งานนะครับผมเป็นประโยคสำเร็จรูปนั่นแหละได้ตามสถานการณ์นะครับและขอบอกเลยว่ามันง่ายมากๆด้วยนะครับตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการแล้วครับทั้งระบบ iOS และ Android โหลดมาเล่นฟรีกันได้เลยครับเพื่อนๆที่สนใจก็ทีมงานแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้ description แล้วนะครับและอย่าลืมไปจุกด้วยกันใน Dead by Daylight Mobile ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปจุกก่อนนะฮะเก็บแต้มเลือดอัพเลเวลตัวละครไปเลยครับสวัสดีครับ